ดีพี่น้อง มื้อนี้แม่ใหญ่ซีสิมาลาบวัวเลยครับเด้อ นี่ครับ เนื้อแม่ใหญ่ซีก็สับเรียบร้อยครับ นี่ก็ตับหั่นเรียบร้อยแล้วครับเนาะ นี่ครับ มีตะไคร้ ข่า ใบมะกรูดนะครับเนาะ ที่รวนลาบสุกเด้อครับเด้อ มื้อนี้นะครับเนาะ <laughs> กินแต่ดิบหลายพี่น้องเนาะ นี่ครับ เครื่องลาบของเพิ่นนะครับเนาะ ก็สลัดผักเยอะๆ อีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่คือเก่าครับ มื้อนี้นะครับเด้อ นี่ครับ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง นี่ครับ มื้อนี้สิลาบสุกเด้อครับเด้อ บ่กินดิบมื้อนี้ครับ <laughs> ขอเป็นสุกสักมื้อเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับ ไปคั่วกับพ่อใหญ่ซีครับ หลังจากเราตั้งกระทะฮ้อนแล้วนะครับเนาะ พ่อใหญ่ซีจะใส่กระเทียมเจียวจักหน่อยนะครับเด้อ เป็นเชียงหอมนะครับเนาะ ดับกลิ่นนะครับ ใส่ลงไปเลยครับเด้อ ตับ ข่า ตะไคร้ เนื้อนะครับเด้อ รวนเข้าไปเลย รวนกันไปเลยครับเนาะ รวนไปด้วยกันเลยนะครับเด้อ นี่ครับ โอ้ย แซ่บอีกคือเก่าแล้วครับเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับเด้อ มื้อนี้นึ่งไว้เต็มกอง มีที่ใส่กระเทียมเจียว เพราะว่ามันตัดได้แหละครับ ตัดกลิ่นได้ครับเนาะ กลิ่นเนี่ย กลิ่นกระเทียมเจียวนะครับเนาะ พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ ถ้าบ่เชื่อพ่อใหญ่ซี คุณเนี่ยฮะ ครับ รวนเลยพี่น้อง รับรองว่าแซ่บเวอร์พี่น้องเอ้ย ลาบ มื้อนี้เป็นสาย บ่แม่นสายดิบนะครับเด้อ มื้อนี้เฮ็ดสุกจักหน่อยนะครับเนาะ <laughs> หลังจากกินแต่พ่อใหญ่ซีกินดิบมาสู่เทื่อเทื่อหลาย มื้อนี้ก็เป็นขอลาบสุกนะครับเนาะ มาเด้อครับเด้อ มากินลาบวัวใส่ตับด้วยนะครับเด้อ เสียแต่บ่ได้ไปซื้อ30 กีบมาใส่ครับ ขาด30 กีบนะครับเนาะมีอย่างก็ใส่กินตามเฮามีแล้วพี่น้องเนาะ นี่ครับ หอมห่วยๆพี่น้องเอ้ยมาเลยครับเด้อ บ่แซ่บก็จักสิว่าจังไดนะครับเนาะ ลาบเนื้อ ใส่ตับ สุดยอดครับเนาะ ครับ นี่ซีก็ คั่ว ให้เพิ่นสุกเรียบร้อยนะครับเนาะใส่ใบมะกรูด ข่าตะไคร้ด้วยนะครับเด้อ หอมพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับเด้อบัดนี้พอแล้วครับ ครับมาลาบเลยพี่น้องเนาะนี่ครับใส่มะนาวลงไปเลยเด้อครับเด้อ ใส่มะนาวเหลืองนะพี่น้อง มะนาว <laughs> บ่ได้เอาในเพิ่นออกพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ใส่มะนาวลงไปแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยใส่ข้าวคั่วเด้อพี่น้องเด้อ สักซีซอนหน่อยนะครับเนาะเดี๋ยวมันเนื้อที่ข้น แป้งนัวลงไป มากินลาบงัวนำพี่ซีเด้อครับเด้อมื้อนี้ ใส่พริกลงไปเลยพี่น้อง ตามด้วยหอมแดงกระเทียมหอมครับใส่ลงไปเลย น้ำปลาร้า ใส่ตามใจชอบเลยพี่น้องเด้อ พี่น้องมักหอมนี่ครับพี่ซีใส่สำนีนะครับเด้อ นี่ครับคนลงไปเลย หอมบ่พี่น้องหอมบ่ครับหอมฮอบพี่น้องบ่ครับ แขนอีเด้เลยพี่น้องเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินลาบวัวนำพ่อใหญ่ซีเด้อครับเด้อ มื้อนี้พ่อใหญ่ซี <laughs> ขอเป็นลาบสุกเด้อครับเนาะ มื้อนี้นะครับเนาะ เอากินแต่ดิบแต่ดายให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ก็ได้กินสุกจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ หอมบ่พี่น้อง หอมบ่ครับ หอมห่วยๆ บ่ นี่ครับ ซิมมึงจักหน่อยก็ได้ ได้แล้วครับพี่น้อง ครับ ลาบก็เสร็จสมบูรณ์แล้วพี่น้องเอ้ยครับ เป็นตากินแล้วครับเด้อ ลาบเนื้อใส่ตับ สุดยอดพี่น้องเด้อ นี่ครับ สลัดครับเด้อ ผักกินกับนะครับเนาะ มีหอมดอกผักแตง แล้วก็สลัดนะครับเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่คือเก่าพี่น้องเอ้ยครับ เดี๋ยวพี่ซีสิคนน้ำพริกแจ่วขมๆ อีกเด้อพี่น้องเด้อ จ้ำนะครับเนาะ จุจักหน่อยนี่พี่น้อง <laughs> จุขมๆ จักหน่อยพี่น้องเด้อ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง บ่พี่น้องเอ้ย ลาบเนื้อวัวใส่ตับเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ครับ เป็นตาแซ่บบ่ ลาบแซ่บๆ ไปครับ ไปกินกับพี่ซี สวัสดีพี่น้องเป็นทางการครับ นี่เมนูลาบวัวใส่ตับแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย <laughs> มาเลยครับ ผักเยอะๆ ครับ นี่ครับ ข้าวเหนียวร้อนๆ นี่คือเก่า มาเลยครับนะ หิว ว่าได้กินข้าวเช้าข้าวงายจากที่ข้าวอีหยังนะครับ ตอนนี้ทางโซนยุโรป 5 โมงแลงนะครับเนาะ 5 โมงครึ่ง หรือ 5 โมงพอดี 5 โมง 5 นาทีนะครับเนาะ แต่มื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย แต่ <laughs> จั ไปเก็บของร้าน ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ เนาะ ก็กลับมาก็มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกิน ตอนนี้อยู่ฝรั่งเศส 5 โมงแลงพี่น้องเอ้ย ทางเมืองไทยเฮาก็ <laughs> 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วครับเนาะ มึงดูครับ ข้าวเช้าข้าวแลงจักเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับเด้อ ลุย ลาบสุกพี่น้อง หอม ครับน้อง มื้อนี้กินแบบผู้ดี บ่กินโหดพี่น้อง <laughs> นั่นแหละ กินแบบผู้ดีอยู่ในว่าคือเด้ กินสุกนะครับเด้อ มื้อนี้ครับ เราบ่กินโหดนะครับเนาะ บ่กินดิบครับมื้อนี้ครับ ขอเป็นสุกสักมื้อเลยครับเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย แซ่บ พี่น้อง ก็เช้า นอน 5 โมงแลงพี่น้องเอ้ย ข้าวเช้า ข้าวแลง ข้าวแลง ข้าวเช้า ข้าวแลง ข้าวเที่ยง นำกันครับ พี่น้อง ลวกผัก ลวก น้อยกินข้าวหยังนะครับเด้อ กินลาบ ฝากบ้านพ่อใหญ่สีฝรั่งเศส ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเลยเด้อครับเด้อ พี่น้องเข้ามาบ่ทันก็ฝากเข้าเบิ่งย้อนหลังก็ได้เด้อครับเด้อ ฝากทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะ พุ้นแล้ว เสียงคือเก่า มาครับ ว่ามันแซ่บธรรมดาเนาะ แซ่บอีหลี บ่แม่นว่าพี่ซีเว้ายั่วยวนให้พี่น้องอยากนำเด้อครับ แซ่บอีหลีเด้อครับเด้อ พี่น้องเห็นลองเมืองเด้อครับเด้อ น้ำตกนะครับเนาะ บ่แม่นลาบ ลาบธรรมดาบ้านๆ เอานะครับ แต่เฮาลวนใส่หอมใส่เครื่องให้เรียบร้อยแล้วครับเนาะ ใส่ตับหวาน พี่ซีบ่ได้ไปตลาด บ่ได้ซื้ออัน 30 กีบ สะใบายนางมาใส่นำครับ เนื้อ ตับ ขาดสะใบายนาง 30 กีบพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้เพิ่นมาใส่นำอีกจักหน่อย พี่น้องเอ้ย ยกโป้แล้วบ่ต้องแถมดอกก้อยพี่น้อง แถมเบิด <laughs> มีคำบรรยายพี่น้องเอ้ย ถ้ามัก อย่าลืมนะพี่น้อง สองสามข้อ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์นะครับเด้อ แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆหาพี่น้องนะครับเนาะ สามสี่ข้อ เตือนกระติบเตือนใจพี่น้องขึ้นเลย เราอยู่ที่จะเขียดเด้อครับเด้อ ลุยกันต่อพี่น้อง ครับ มีพี่น้องน้องแซ่บ กินที่บ้านของเขา <coughs> ไม่ได้ซื้อให้ขายหรอก อยากกินคำน้อยคำมีตามใจชอบครับ ไม่ต้องซีเรียสนะพี่น้องเนาะ แบบชิวๆไปเลยครับเนาะ เฮ็ดเองกินเอง อยากกินคำน้อยคำมี ลุยเลยพี่น้อง มีคำบรรยายพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ มีเสียงนกฮ้องพร้อม <laughs> พอแล้วพี่น้อง อิ่ม อิ่มหลายแล้ว พี่น้องเอ้ย ลองให้เบิ่งนะครับเด้อ ถ้าบ่เชื่อพ่อใหญ่ซี พ่อใหญ่ซีฝรั่งเศสตั๋วบ่น้อ เฮ็ดกินเบิ่งจั่งนะ ว่าซั่นเด้ ลองเบิ่งนะครับเด้อ ลองเบิ่งครับ อย่าให้ผู้ใดตั๋วได้นะครับเด้อ อย่าให้คนตั๋วได้ครับ ต้องประสบการณ์ด้วยตัวเอง ท่านใดที่มารับชมคลิปพ่อใหญ่ศรีกินลาบ ก็เข้ามาเบิ่งย้อนหลังเลยนะครับเด้อ ให้กำลังใจย้อนหลังเลยครับเนาะ มาช้ามาเร็วดีกว่าไม่มา เห็นไหม <laughs> ลุยกันต่อพี่น้อง ใจวัดใจพี่น้อง พ่อใหญ่ศรีสิฝากพี่น้องไว้ตอน ฝากบอกพี่น้องนะครับเด้อ พ่อใหญ่ศรีสิมีอยู่ พ่อใหญ่ศรีฝรั่งเศส ถึงนี้คือบ้านจริงนะครับเด้อ พ่อใหญ่ศรีฝรั่งเศส 2 พ่อใหญ่ศรีฝรั่งเศส 3 และ FC พ่อใหญ่ศรีนะครับเด้อ ที่ไปเยี่ยมบ้านพี่น้องนะครับเด้อ ก็ต้องกลับขึ้นมาหาเพิ่นนะครับเด้อ ถ้ามี FC 2 FC 3 บ้าน 2 บ้าน 3 แล้วก็ FC นะครับ มีเสียงดังเนื้อนะครับเด้อ แซ่บ แซ่บหลายเด้อครับ คลิปกินลาบพ่อใหญ่ศรีบ่แม่นน้อยนะครับเด้อ กินเบิดครึ่งหนึ่งหมดเลยครับเนาะ ไปฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อ กินลาบเนื้อใส่ตับหวานๆ นะครับเนาะ ร้อนผักเยอะๆ นี่ฝากไว้เท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมจนจบนะครับเด้อ และให้กำลังใจพ่อใหญ่ศรีตลอดมานะครับเนาะ ซ่อยเหลือพ่อใหญ่ศรีแล้วก็ซ่อยเหลือให้ถึงที่สุดนะครับเด้อ จนถึงพ่อใหญ่ศรีสิควักเรือเข้าฝั่งให้ถึงฝั่งให้ได้นะครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านเลยครับเด้อ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจนะครับ เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆ ไปครับ ขอคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย